สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับสื่อยังนะครับนี่ สื่อยังครับนี่สัมภาษณ์นะครับ สื่อยังครับ ฮะ อันซื้อเฟซซื้อยังครับ TikTok นะ เอา ถ่ายด้วยดินี่ เอาใกล้เลยตลาดนั่นดิ มันเองมายังวันนี้
มากุดมันตัว
มาคุดมัน วันนี้ก็มาขึ้นมันครับ เต็มรถแล้วครับ เที่ยวแรกมันๆครับ มาครับมาครับพี่น้องครับขึ้นมันครับ ช่วงตอนเราขึ้นรถมันไม่ได้ท้ายนะครับรถเกาะครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วคันหนึ่งครับนี่ก็ไถซัวมันนี่ กำลังซัว ไปครับมาไปรุ่น ไปเอามันขึ้นก่อนครับ ไป ซื้อยังนี่ ซื้อยังนี่ ฮะ ซื้อยังไง
ชื่อหมา
ซื้อยังไงซื้อยังไงนี่ฮะ ซื้อกาฟิว <laughs> ยังซื้อบักติ้ว <laughs> ซื้อยังไงกันนะ ซื้อยัง
อะไรล่ะ
ฮะ
มาสูงสักอย่าง โอ้โห
หก ซื้อหกโอ้หกหกหกจับมือหน่อย ชมบรรยากาศไปบ้างๆก่อนนะครับนี่ก็คือการขึ้นมัน โอ้ยครับโอ้ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์หลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณครับเดี๋ยวผมขึ้นน้ำมันครับเดี๋ยว ไปเอาน้ำมันขึ้นก่อนครับฟังผลโอ้ยเป็นขึ้นน้ำมันผู้เดียวเดี๋ยวผมไปซอยเพิ่นก่อนครับนะครับนะแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ